อยากจะอธิบายเรื่องความสุข3ด้านของชีวิตมนุษย์เรา ด้านที่1ก็คือ ความสุขทางโลก ด้านที่2คือความสุขทางธรรม ด้านที่3คือความสุขบนทางสายกลาง ฟังให้ดีนะครับ ทั้ง3ด้านเนี่ยคล้ายกันตรงที่มีความสุข แต่ต่างกันโดยสิ้นเชิง ตรงที่ความสุขทางโลกเนี่ย ก็มีความสุขครับ แต่มีทุกข์ตามมา มันจะลักษณะเหมือนกับสุขๆทุกข์ๆไม่ใช่สุขที่บริสุทธิ์ทีเดียว ความสุขทางธรรมะก็มีความสุขที่ปราณีตขึ้นมา แต่ก็ยังเจอด้วยทุกข์อยู่ดี ความสุขบนทางสายกลาง จะเป็นความสุขที่เจอด้วยทุกข์น้อยที่สุด ทีนี้เราเป็นมนุษย์แล้วเกิดมาแล้ว อย่าติดอยู่สุขด้านเดียว ต้องพัฒนาให้สูงสุดไปจนถึงความสุข บนทางสายกลาง เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าความสุขในโลกเป็นยังไง ความสุขทางธรรมเป็นยังไง และความสุขบนทางสายกลางเป็นอย่างไร ความสุขในทางโลกเนี่ยเราก็เข้าใจกันอยู่แล้วนะมนุษย์ปุถุชนเรา ผู้ที่ไม่รู้ธรรมะนะครับ คนทั้งโลกเนี่ยก็วิ่งหาความสุขทางโลก ความสุขทางโลกเนี่ยเป็นความสุขทางความรู้สึกทางอารมณ์ ความชอบความพอใจ กระทบตาหูจมูกลิ้นกาย กระทบตาก็ สวยโอ้ช่ำชื่นใจ ได้ยินเสียงที่ไพเราะก็ชอบใจ ได้ชิมรสที่ชอบก็อร่อย อร่อยอร่อย ได้ลิ้มรสสัมผัสพอใจนิ่มนวลนุ่มนวลก็ชอบพอใจ ความสุขทางใจก็ได้ฝันหวานคิดถึงอนาคตฝันหวานนี่แหละครับ คือความสุขทางมโน ก็เป็นความฝันบางคนก็มีความสุขฝันหวานไปวันๆได้เหมือนกัน อันนี้เป็นความสุขทางโลกที่มนุษย์เราเนี่ย เวียนว่ายอยู่กับความสุขทางนี้ ถือว่าเป็นความสุขไหมเป็นความสุข พระพุทธองค์ก็ยอมรับว่าเป็นความสุขขั้นพื้นฐานของมนุษย์ แต่มันมีปัญหาตรงที่ว่าความสุขตรงนี้เนี่ยมันทำให้ประมาท ก็คือว่ามันมีทุกข์ตามมา แล้วมันย้อมใจให้เรายิ่งมีมากความสุขทางนี้ยิ่งมีมาก ยิ่งไม่พัฒนาตน ยิ่ง จมปลัก แล้ววนเวียนอยู่กับความทุกข์ ทีนี้กระเถิบสูงขึ้นมาก็คือความสุขทางธรรม เริ่มเข้าหาธรรมะ เริ่มเข้าศึกษาธรรมะ เราจะเริ่มเข้าจากกิจกรรมก่อน กิจกรรมทางวัด กิจกรรมทางพระ ทำบุญตักบาตรนะครับ เป็นกิจกรรมต่างๆเนี่ย แล้วรวมทั้งกิจกรรมช่วยเหลือสังคม กิจกรรมเหล่านี้เนี่ย ก็จะให้ความสุขกับเราที่ปราณีตขึ้นมา ทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนกันว่า ดังว่าขึ้นสวรรค์ก็มี ดังว่าเราเป็นผู้ให้เราสละออก เป็นความสุขที่ปราณีตขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง แต่ก็มีทุกข์เจือเหมือนกัน เพราะทำให้เราลุ่มหลงจมปลักอยู่กับความสุขในระดับนี้ได้เหมือนกัน ทีนี้ทางธรรมกับ ความสุขต่อไปก็คือทางสุขบนทางสายกลางเนี่ย หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ มันก็อันเดียวกันไม่ใช่เหรอ มันก็เป็นทางธรรมะนี่ที่จะพาไปถึงทางสายกลางใช่ แต่ ก่อนที่จะไปถึงบนทางสายกลางเนี่ยมันจะมีความสุขในธรรมะนี่ก่อนแล้วส่วนใหญ่นะครับ 90% จะติดอยู่ที่ความสุขทางธรรมนี้ไม่ไปต่อ ถึงความสุขบนทางสายกลางจะติดอยู่ในทางสุขทางธรรมนี้แล้วคิดว่าตนเนี่ยดีแล้วพอแล้วโอ้ฉันรู้ธรรมะแล้วฉันนั่งธรรมะฉันนั่งสมาธิสวดมนต์มีความสุขทางธรรมที่ปราณีตแล้วก็ไม่กระเถิบไปถึงสุขสูงสุดก็คือ ความสุขบนทางสายกลาง ความสุขทางธรรมเนี่ยปราณีตก็จริง นะครับปราณีตมากนะครับฉ่ำชื่นใจคนถึงติดกันไงฮะติดที่จะทำบุญบริจาคเงินนะครับให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เราคิดว่าศักดิ์สิทธิ์เสียเงินเท่าไหร่ก็ยอมทำบุญทำทานแล้วมีความสุขชุ่มชื่นใจเหมือนแต่ว่าตัวเองได้เป็นผู้ให้ตัวเองได้ใกล้ชิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้ตัวเองได้ไปสวรรค์ตายแล้วได้ไปสวรรค์มันเป็นความสุข ในระดับความรู้สึกอย่างหนึ่งนะครับความสุขตรงนี้ก็อาจจะมาจากการปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมะเข้าใจฝึกเข้าไปเรื่อยๆแต่ความสุขเหล่านี้เนี่ย จะเป็นความสุข ก่อนที่จะเข้าถึงปัญญาที่จะสว่างเห็นทางสายกลาง โดยมากความสุขตรงนี้คนจะติดอยู่ตรงนี้แล้วไม่ไปต่อ และอะไรเป็นปัจจัยให้ไปต่อถึงทางสายกลางได้ฟังให้ดีนะครับสิ่งที่จะทำให้สว่างเห็นทางสายกลางได้ก็คือทางของพระโสดาบันทางของพระโสดาบันเนี่ย คือเราเนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถมีความสุขทางธรรมะได้ก็คือทำบุญทำทานพวกนี้นะครับ เรามีความสุขทางธรรมนั่งสมาธิสวดมนต์พวกนี้เข้าพิธีต่างๆเนี่ยเรามีความสุขทางธรรมชุ่มชื่นใจ แต่จนกว่าเราจะเข้าอยู่ในทางของพระโสดาบันเนี่ยเราถึงจะบรรลุหลุดไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งจะพัฒนาสู่ทางสายกลางซึ่งความสุขบนทางสายกลางเนี่ยนะครับจะกลับมาสุขทั้งทางโลกและทางธรรมจะเกิดความสมดุล จำไว้นะครับคนที่สุข พบสุขทางธรรมแล้วแล้วทิ้งโลกโอ้ยกลายเป็นดูถูกทางโลกโอ้ยโลกเหรอโอ้ยมีแต่การลุ่มหลงมีอะไรนั่นขึ้นมา นุ่งขาวห่มขาวเปลี่ยนชีวิตตัวเองนะครับไปอยู่กับวัดไปนั่นเดิมทำงานทำการอยู่กับทางโลกดีแล้วก็เปลี่ยนชีวิตตัวเอง ไปอยู่กับทางวัด พวกนี้เขาสุขในธรรมยังไม่ไปถึงทางสายกลาง คนที่ไปถึงทางสายกลางแล้วเนี่ยเขาจะกลับเข้ามาอยู่ บนโลก ทางโลกและทางธรรมอย่างสมดุล โลกไม่ให้ช้ำ ธรรมไม่ให้ขุ่น สมดุลทั้งทางโลกและทางธรรม คือมีธรรมะ มาปรับใจกายใจให้พอดีกับโลกและวัตถุ สังคมผู้คนให้อยู่ในความพอดี ใช้ธรรมะเนี่ยมาเป็นประโยชน์แต่การที่จะนำธรรมะมาเป็นประโยชน์ได้เนี่ยปัญญาเขาต้องสว่างมีปัญญาญาณในระดับทางฝึกตนอย่างระดับของพระโสดาบันก่อนพระโสดาบันก็ละ3อย่างนะครับประตูหลุดออกจากความเป็นปุถุชนไปอยู่บนทางของพระโสดาบันนะครับก็คือต้องละหนึ่ง ละความเห็นผิดว่าร่างกายและจิตใจนี้เป็นตัวฉันของฉัน หนึ่งเดียวไม่มีสิ่งอื่น พระโสดาบันท่านจะชัดว่าไม่ใช่ มีกิเลสตัณหาครอบงำอยู่ การที่ท่านเห็นชัดว่ามีกิเลสตัณหาครอบงำอยู่ท่านหลุดออกจากสักกายทิฏฐิ ข้อที่สองท่านเห็นชัดเจนว่าทางของพระพุทธเจ้าเนี่ย คือการละกิเลสทางเดียว ไม่มีคำถามอื่นสงสัยแล้ว นั่นคือท่านพ้นอำนาจของวิจิกิจฉาและนั้นท่านจะมุ่งสู่การฝึกปฏิบัติเพื่อลดละกิเลสอย่างเดียว ข้อที่สาม ศีลปตปรามาสคือท่านจะไม่ปฏิบัติธรรม เพื่อ ไปสวรรค์ เพื่อความรู้สึก เป็นบุญ กุศลอะไรอีกต่อไปแล้ว ท่านจะปฏิบัติธรรมเพื่อทำลายกิเลสอย่างเดียว สามอย่างเนี่ยท่านมุ่งมั่น และท่านสามอย่างเนี่ยคลองใจท่านที่จะฝึกตนในศีลสมาธิปัญญา ถ้าท่านเอาจริงเอาจังโดยมีทั้ง3อย่างเนี่ยชัดเจนกับตัวท่านแล้วเนี่ยแล้วมุ่งไปในศีลสมาธิปัญญาเนี่ยนะครับท่านจะบรรลุผลก้าวไปอีกฝั่งหนึ่ง จะสว่างปัญญาเห็นทางสายกลางสุดท้ายท่านจะอ๋อเข้าใจแล้วอ๋อโลก มันมีความเป็นมายาของโลก มันมีความยั่วยวน แต่เรามีสติปัญญาเราสามารถอยู่กับความยั่วยวนนั้นด้วยสติปัญญาที่รู้เท่าทัน อะไรมันยั่วเราเราก็ยับยั้งชั่งใจ อะไรที่เราปฏิสัมพันธ์ได้เราก็ปฏิสัมพันธ์ผู้คนเขาก็เป็นอย่างนี้แหละเขายังไม่ได้บรรลุธรรมเขาก็ยังเวียนว่ายอยู่จะเกิดความเข้าอกเข้าใจ เข้าใจแล้วอ๋อวัตถุ ก็เขาตกแต่งมาขนาดนี้ เรา จะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรเราก็อยู่ได้คนที่บรรลุอยู่บนทางสายกลางเนี่ยท่านจะกลับมาอยู่บนโลกเนี่ยอย่างสันติท่านจะไม่ทิ้งโลก จะไม่ปลีกตัวออกไปอยู่ป่าอยู่ที่ไหนแต่จะอยู่ก็ยังใช้ชีวิตเดิมท่านก็ยังเป็น คนที่ทำงานทำการเหมือนเดิมเนี่ยแหละครับทางวัตถุก็ท่านเรียนจบหมอท่านก็ไม่ได้ทิ้งงานอดิเรกอะไรเดิมๆท่านก็ยังเป็นคนธรรมดาอยู่แต่ท่านมีวิชาหมอ อยู่ในตัวท่าน เหมือนกันท่านที่อยู่บรรลุถึงความ มีสุขบนทางสายกลางเนี่ย ท่านก็ยังเป็นคนเดิมนี่แหละครับยังอยู่ในชีวิตที่ปกติของท่านทางโลกและทางธรรมก็จะเกิดความสมดุลอยู่บนทางโลกก็มีความสุข อยู่กับทางธรรมะก็มีความสุขท่านจะรู้จักความพอดีรู้จักความสมดุลปัญญาที่เห็นความสมดุลของทางโลกและทางธรรมไม่ละทิ้งโลกไม่ละทิ้งธรรม แต่เห็นความสมดุลทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยสติปัญญาที่ เจริญในศีลสมาธิปัญญาในระดับโสดาบันแล้วเนี่ยท่านจะมีความสุขมากจะสุข อยู่ที่ไหนก็มีความสุขความสุขท่านจะปรากฏอยู่ในปัจจุบันทุกข์มีไหมมี แต่ไม่สามารถทำให้ท่านเศร้าหมองได้ละเพราะท่านมีสติปัญญาที่จะปิดช่องการเกิดต้นทางของทุกข์ตั้งแต่ต้นทางละ เหมือนเตาแก๊สเตาไฟที่ท่านไปปิดหัวแก๊ส ไม่มีแก๊สมา เข้ามาที่เตาละจะจุดไฟที่เตายังไง ก็ไม่ติดละเพราะหัวแก๊สมันดับไปแล้ว ท่านจะปิดช่องการเกิดขึ้นของกิเลสตัณหาท่านจะพ้นทุกข์ด้วยสติปัญญาละ สุขทางโลกก็สุขครับ ผู้ที่เห็นทางสายกลางจะกลับมาสุขบนทางโลกเราก็ยัง สุขกับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเหมือนเรายังชอบกินชอบอะไรทุกอย่างเหมือนในโลกแต่จะอยู่บนความพอดี สุขทางธรรมเราก็จะพิจารณาให้อยู่ตรงเราก็ยังทำบุญทำทานแต่จะอยู่บนความพอดี ผู้ที่สุขที่สุดก็คือผู้เห็นทางสายกลาง ความสมดุลระหว่างทางโลกและทางธรรมแต่ที่ผู้ที่ปฏิบัติธรรมครึ่งๆกลางๆจะหลงไปในทางธรรมแล้วก็เห็นว่าธรรมเนี่ยดีที่สุดดีกว่าทางโลกแต่เริ่มดูถูกดูแคลนคนในโลกด้วยซ้ำ อันนั้นคืออยู่ที่การปฏิบัติธรรมครึ่งๆกลางๆต้องไปต่อนะครับไปในทางของโสดาบันที่จะทะลุศีลสมาธิปัญญาจนกระทั่งเกิดผลเป็นปัญญาญาณเห็นธรรมชาติตามความเป็นจริงแล้วก็กลับมาอยู่บนโลกด้วยปัญญาที่เห็นธรรมสร้างความสมดุลทางโลกและทางธรรม นี้คือความสุขสูงสุดคือความสุขที่เจือด้วยทุกข์น้อยที่สุดคือความสุขบนทางสายกลางนะครับ